อยากถามว่าเล่น Facebook มั้ย พูดยังไงคะ
สวัสดีค่ะ การที่เราจะไปถามใครสักคนนะคะ ว่าเขาเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือเปล่า อย่างเช่น เล่น Facebook ไหม เล่น Twitter หรือเปล่า มี Instagram ไหม ให้ใช้รูปประโยคแบบนี้ค่ะ
Are you on?
แพลตฟอร์มนะคะ ก็คือชื่อของโซเชียลมีเดียที่เราจะไปถามเขานั่นแหละค่ะ ว่าเขาเล่นหรือเปล่า เราก็เอาชื่อของโซเชียลมีเดียมาแทนที่ตรงตำแหน่งของแพลตฟอร์มค่ะ
Are you on Facebook? Are you on Twitter? Are you on Instagram?
ข้อควรระวังนะคะ ในภาษาไทยเราเราถามว่าเล่น Facebook ไหม เล่น Instagram หรือเปล่า เราใช้คำว่าเล่น พอจะถามเป็นภาษาอังกฤษ เราก็เลยนึกไปถึงคำว่า play do you play blah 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 อันนี้ไม่ได้นะคะ เราจะแปลตรงตัวแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ให้ใช้รูปประโยคแบบที่เพิ่งจะแนะนำไปนะคะ ลองไปทบทวนกันดูอีกทีค่ะ
Are you on? Are you on Facebook? Are you on Twitter? Are you on Instagram?
ถ้าเขาเล่นนะคะ เขาก็จะตอบมาว่า
Yes.
หรือ
Yes, I am.
ทีนี้แหละเข้าทางเราเลยใช่ไหม อยากรู้ชื่อ Account ของเขาใช่ไหม เราจะไปขอ add friend หรือไปกดติดตาม อยากรู้ก็ถามค่ะ การถามถึงชื่อ Account ให้ใช้รูปประโยคแบบนี้ค่ะ
What's your name on? What's your name on Facebook? What's your name on Twitter? What's your name on Instagram?
จากที่ถามกันมานะคะ ว่าเล่น Facebook ไหมพูดยังไง ก็คงจะได้คำตอบกันไปแล้วนะคะ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไร อยากให้ทีมของเราปรับปรุงอะไร หรือมีข้อคิดเห็นอะไรนะคะ เสนอกันเข้ามาได้เลยค่ะ โดยพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ และถ้าชอบรูปแบบของรายการเรา อยากรู้อยากเห็นเป็นภาษาอังกฤษ ก็ฝากคลิกไลค์แชร์แล้วก็กด subscribe ที่ช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ